สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับพวกเรา
แฮ
แฮ
แฮมาดู
มาดู สวัสดีค่ะ ทีทีค่ะ
สวัสดีครับสุครับ
แอมค่ะ
สวัสดีค่ะว่านค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะไปทำ react อะไรกันเอ่ย
สาวๆเกาหลีก็คือชื่อวง
ก่อน
aespa นั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือน้องๆ เขาก็มีซิงเกิลใหม่มา ชื่อเพลงว่า Next Level
เย้
โอเคก็ก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่งเนาะที่ที่เป็นวงที่แบบอ่าน้องใหม่ไฟแรงเนาะแล้วก็
ใช่
แล้วเห็นยอดวิวเยอะด้วยดิ
ใช่เยอะมากเนาะแล้วก็เป็น
ใช่
ว้าว
เป็นคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ติดหูมากๆเพราะว่ามีคนทำ reaction เยอะมากเหมือนกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันเนาะว่าน้องเนี่ยจะเต้นยังไงแล้วก็จะร้องยังไงให้เราฟังแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ ว้าว
โอ้
โอ
โอ้ยอ้ยู่ในยานอวกาศ
next level
อวกาศมาก
เลเวลของจริง
อ้อย
เอ
อ่า
อ
วิชอบชุดจัง
อ๋อ
โอ้เปลี่ยนเสื้อ
อุ้ย
เฮ้ย
I'm on the next level,
ก็
เอ
yeah.
level
อ
절대적 룰을 지켜 내 손을 놓지 마라. 결속은 나의 무기. 광야로 걸어가.
อุ้ยจีเซลน่ารักอ่ะ
알아 내 home ground. 위협에 맞서서 check it out, check it out, check it out.
เช็คกันนะ
จะก็ได้
เออ
โอ้
상상도 못한 blackout. 유혹은 깊고 진해. Too hot, too hot.
เออ
อ่า
맞잡 은 손을
สีผมจี๊ดมาก
อุ้ยสีผม
놓 쳐
หลิงห
เออ
절 대 포기 못해.
มิงน่ารักมาก
เฮ้ยแบบน่ารักทุก คนเลยอ่ะ
I'm on the next
เออนี่ไง
level.
อ๋อ
저 너머의 문을
ชอบจังเลย level
เต้นไงวะเนี่ย
열 어 next
level
level. 널 결국 엔 내 가 부셔
อย่างนี้ปะ
เออทำไม่เป็น
next
โอ้
โอ้
level.
The Matrix
เออ
가슴 벅
โอ้
<laughs>
찰 때까지 next
โหเสื้อแดงเอ็มคนแดง
เฮ้ยฉันชอบความ
level.
ร้อนแรงของสีผมและสีเสื้อ
Check it out, check it out, check it out. La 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 la
อวกาศมากเลยนะ
la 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 la
อุ้ยกี่ชุดเนี่ย
เออ
la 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 la.
จริง
กี่ชุดแล้ว
I see the new
เออ
info.
ยูอีโฟ
적대 적인 고난과 슬픔은 널 더 파
อุ้ยจีเซลน่ารักจัง
변 진화 시켜. That's my novice, it's
เอ
โอ้ย
อ
my
เอ้ย
โอ้ย
novice.
น่ารักอุ้ย
งู
You
งู ด้วย
น่ารักทุกคนเลยอ่ะ
lead, we follow. 감 정들을 배운 다음 Watch me while I make it out.
อ่า
Watch me while I work it out.
เออ
Watch me while I make it
Watch me while I work it out
out. Watch me while I work it out. Work it, work it, work it
เออ
โอ้โหหุ่นบางมากจ้าลูก
out.
อืม
수 없는
อุ้ยฉันชอบน้องคนนี้แล้วเนี่ย
น่า
내 믿음
รัก
เออ
깨지 못해.
อยู่ท่ามกลางลาวา
หลิงหมิงเหรอ
เออ
시련을 맞아도 난
อุ้ยจีเซลน่ารัก
잡은 손 놓
โอ้ยน่ารักมาก
เออ
เออ
เอาว่ะ
เออ
สีสดมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เออ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
절대로 뒤를 돌아보지 마라.
อ้าว
광야에
อยู่ในเมืองแล้วทีเนี้ย
마라.
เขาเขาเปลี่ยนบีทเนาะเขาเปลี่ยน
เฮ้ย
เออเปลี่ยนบีทช้าเลยมาช้าเลย
อะไรเขาเรียก
언제부턴가 불안해져가는 신호. 널 파괴하고 말 거야.
เสื้อหลายชุดมาก
ก็เหมือนเขา
Show me the way
simulate เหรอ
เออ
aespa I를 분리시 켜
เฮ้ย
เป็นเหมือนแบบการ์ตูนนะ
ใช่ใช่
중심 목소리도 잃고 비난받고 사람들과 멀어지는 착각
เออ
ไอ้อะ
나비수리 아이들을 불러봐.
เออ
에스파의 next level 포스를 열어봐. 이건 real world
อื
Real World
ม
We against the villain, what's the name?
น่ารักมากอะ
น่ารักจังอะ
เออแล้วทำพร้อมกัน
결국 난 문을 열어.
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
fire.
ไป
Too hot, too hot.
เป็นไงวะ
<laughs>
ยังเลย
난 궁금 해 미치겠어. 이 다음에 펼칠 story.
พร้อมกัน
I'm on the next
อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs>
level.
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
문을 열어 next level. 널 결 국엔 내
เลเวล
Level ชอบจังวะ
가 부 셔 Next level.
เลเวล
Level
แต่สะบัดสะบัดเงี้ยคือผมเราไม่ไปนะ <laughs> คอเคล็ด
Check it out, check it out, check it
โอ
หมายถึงถ้าเป็นเรา
้
เออนี่ไง
อ๋อ
level. 더 강해져 자유롭게 next
Level
โอ้โหทำไม่เป็น
ทำไงอะ
내가 아냐
เออ
Next level.
อืม
야수 같은 나를 느껴 next level.
เออ
Check it out, check it out, check it out.
เออ
ค่ะ
โอ
อุ้ย
้
เอาว่า
อืม
ไม่กล้าเต้นตามเลยอ่ะเพราะว่ารู้เลยว่า
เขิน
แม่งไปด้วยกันแน่นอน <laughs> ก็คือ
<laughs>
แยกส่วนประสาทตัวเองไม่ได้ถ้าตัวไปมือไม่ไปแต่ว่าถ้าแขนไปตัวจะต้องไม่ไป
ชอบชอบ
<laughs> ใช่
ชอบการพูดว่าแบบ next
เลเวล
Level
เออ
Level
อย่าเลเวล
สุดยอด
ตัววีนะคะตัววี
เออแรกเลยที่เห็นชัดๆนะก็คือเรื่องของแบบความล้ำยุคเนาะล้ำแบบ
อืมอืมอืม
แบบนอกเป็นอวกาศอะล้ำ
อืมอืม
นอกโลกไปเลยอะไรเงี้ย เออ
It is the next level จริง
next level
เอ
เลเวล
level
อถึงว่าเออก็มีหลายฉากเหมือนกับว่าเปิดตัวด้วยเหมือนกับเออขึ้นไปยานบนยานอวกาศปะ
ๆอืม
แล้วก็ไปไปแบบเฮ้ยมีฉากที่มีเขาเรียกอะไรมีควอตมี ลาวามีอะไรหลายๆอย่างเออเปลี่ยนไปหลายๆอันเลย
อืมอืม หลายฉากมีหลาย
เอ็ม วี
และอีกอย่างอีกอย่าง
ซีน
เออใช่มีหลายซีน
คอสตูมคอสตูมก็เปลี่ยนเยอะมาก
คอสตูมใช่
จริง
โอ้
เออ
อืม
costume มีหลายชุดมากแล้วก็สวยทุกชุด
สวยอืม
ใช
แล้วชอบ่ ชอบความแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนเพลงไปเลยอะมาปุ๊บแล้วก็
อืมอืมอ๋อชอบนั้นใช่
ใช่มาช่วงมาช่วงนึงที่แบบเหมือนเปลี่ยนไปเลยแล้วก็
อ่ะ
เป็นบีทเนาะอืม
กลับมาใหม่อะไรเงี้ยใช่
อืม
<laughs>
ซึ่งซึ่งชอบชอบการ create ตรงนี้มากเนาะมันทำให้แบบสะดุดอะฟังฟังปุ๊บอ่ะเอ๊ะยังไงอะไรเงี้ย
อืม
เออ
เปลี่ยนเพลงเหรอ
อืม
ใช่ใช่แต่แต่มันเป็นมันเป็น
เออ
เป็นเพลงเดิม
ความแบบใช่
<laughs>
เออที่แค่เปลี่ยนแบบ beat ลงไปแล้วก็ชอบความสีสัน
แล้วก็ชอบใช่แล้วก็ชอบที่เหมือนแบบมี
ใช่เออสีเนาะ
simulate ตัว
อืม
ตัวที่มันแบบ
ใช่ใช่
เออเป็นตัว
ใช
ใช่
การ์ตูน่ขึ้นมาแทนน้องๆใช่น่ารักเป็นเป็นอะไรที่เก๋ดีแล้วก็คือการ์ตูนเนี่ยคือถ้าเป๊ะๆกับน้องเลยนะก็คือสะบัดอยู่ท่าไหนตัวการ์ตูนก็คือทำท่านั้น
ตัวการ์ตูน
เข้าสู่
เข้าสู่ช่วงชวนกัน
สู่ช่วง
เฮมา
ชวนกัน
แห่มาด
ดู
แห่มาดูเริ่มที่ฉันก่อนละ
ู
โอเค
กัน
ได้
ฉันชอบฉันชอบความ simulate simulator ตัวการ์ตูนขึ้นมาในใน
อือ
อืม
ระหว่างที่เต้นเต้นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
หือ
อืม
แบบเต้นเต้นกันอยู่เนาะแล้วก็อีกคนนึงปุ๊บอ่ะเปลี่ยนขึ้นมาเป็นตัวการ์ตูนแล้วก็เต้น
อ่า
อืม
ท่าเต้นที่แบบว่าอยู่ในกลุ่มของ ก็คือ
อืม
ไปในทางเดียวกันกับน้องๆอะเนาะ
ใน ใช่
อ่าก็คือแบบมันเป็น movement เดียวกันอะเนาะแบบผมสะบัดอยู่ก็แบบเออก็ยังสะบัดอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่แล้วก็เหมือนเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะพล็อตพล็อตของพล็อตของ เอ็ม วี ว่ะ <laughs> พล็อตพล็อตออกมาเป็นเหมือนกับว่าล้ำๆหน่อยอะเป็นแบบ
อืม
อืม
เหมือนอีกโลกหนึ่งอะตอนฉันดูอะฉันนึกถึงนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งเนาะเรื่อง
ใช่
เรื่อ ง
Guardian of the Galaxy
อ๋อเออเออเออใช่นิด
อ๋อ
<laughs> ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
นึง
<laughs>
เหมือนกันว่าทำไมถึงนึกอะไรเงี้ยแต่พอเห็นแบบเป็นยานอวกาศ
มันก็คืออยู่ในกาแล็กซี่เออ
ใช
เออใช่
อะไรอย่างนี้
่
แล้วก็มีการขับยานแข่งกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ next level จริง
ท้างเดี๋ยวตอนนี้เลยแล้วกันนะก็คือจะชอบซีนที่เป็นอ่าน้องคาริน่าเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนพื้นเนาะแล้วก็ล้อมรอบด้วยแบบเป็นดอกไม้หรือเป็นพวกคริสตัลต่างๆอะที่อยู่รอบๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่
อืมอืมอืมคริสตัลใช่
ใช่แล้วมันดูสวยมากๆอ่ะแล้วก็มีอันหนึงก็คือมีเป็นดอกกุหลาบนะถ้าจะไม่ผิดก็คือจะมีดอกกุหลาบลอยอยู่ข้างหน้าแล้วน้องเขาก็พยายามแบบแตะอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ๆอืม
ซึ่งก็ก็บ่งบอกถึง
ละมุน
ใช่แล้วมันฉากนั้นอ่ะทำสวยงามมากๆอ่ะ จริงซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่งบอกว่าแบบดอกไม้นั้นอ่ะ อยู่ในสภาพแบบไร้ความโน้มถ่วงนะอะไรเงี้ยสามารถลอยขึ้นไปได้อะไรเงี้ยใช่อันนี้
อืม
อืม
จะชอบ
อืม
ชอบซีนีมาก
สำหรับเราเนาะเราเอ่อสิ่งที่อยากจะให้ชวนกันแห่มาดูก็คือเอ่อพวก costume อะค่ะคือถ้าถ้าดูใน เอ็ม วี เนาะคือแบบมีหลายชุดมากคือที่นับได้ก็คือมีมากกว่าสี่เนาะมีมากกว่าสี่ชุดทั้งหมดอะ
โอ้โห เยอะจริง
คือแล้วแบบสวยหมดทุกชุดแต่ว่าที่ชุดที่ชอบที่สุดก็คือชุดชุดเปิดตัวเนาะที่มันจะมีแบบ
เออเออเออ
เป็นคริสตัลเอ้ยเขาเรียกเออ
สีฟ้าฟ้าปะ
ใช่เฮ้ยชุด
แบบ
เอ้
วิงวิง
นั้นสวย
ยเหมือนกันเลย
อะ
มาก
ใช่
เกรดอะเกรดเออสวยแล้วแบบ
ใช่ใช่
คือมันแล้วมันชุดมันสีขาวๆเนาะแล้วก็มันมีเกล็ดอะ
อืม
อืมฟ้าฟ้าขาวขาว
คือพอตอนเต้นแล้วแบบ คือน้องเขาแบบ bright อยู่แล้วล่ะแล้วยิ่งแบบอือหือ bright ขึ้นไปอีกอะเออสวยมาก
ขาวแล้วสว่าง
ใช่แต่ว่าคือทุกทุกชุดก็คือดีหมด
แวบเลย
ๆดีหมด
ชอบ
อืมส่วนของเราอ่ะก็คือ น้องๆวงเนี้ยน่ารักกันทุกคนเลยอ่ะ
ใช่
คือมองมองมองใครก็คือคือกล้องกล้องไปจับที่หน้าใครก็เอ้ยน่ารักจังเลย
อืม
ทุกคนมีความสามารถมากเต้นเก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่สะดุดตาเรามากๆเลยก็คือน้องหนิงหนิงที่แบบ
อืม อ่า
โอ้ยมาแบบด้วยผมแดงจ้าแล้วยิ่งเปลี่ยนเป็นจังหวะแบบ
แดงเนาะอืม
อืม
ซีนที่น้องเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงอ่ะ
อืม
เออสวยมาก
จริงนี่ก็ชอบ
เออสวยมากจริง
เออ แบบว่าแบบเฮ้ยแบบมันตื่นตาแบบมันดูร้อนแรงมันโอ้โหรวมทั้งสีผมแล้วมีแบบมีฉากหนึ่งที่แบบเหมือนลาวาระเบิดขึ้นแล้วเป็นน้องหมิงหมิง
อืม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 
ใช่
อืม
ก็คือสวยงามมากร้อนแรง
ที่
<chuckles>
มากเข้ากับสีผมและสีชุด
เออจริง
โอเคก็จบกันแล้วนะครับสำหรับซีนที่เป็นชวนกัน
เลิศ
HaeMaDuu ของพวกเราทั้งสี่คนเนาะส่วนใครเนี่ยรู้สึกว่ามีซีนไหนชอบเป็นพิเศษเนี่ยยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พวกเราดูกันด้วยนะครับถ้าใครอยากให้พวกเราเนี่ย react คลิปอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์ครับ
กด subscribe ค่ะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าติดตามทั้งน้องๆ aespa นะครับแล้วก็พวกเราเองด้วยนะครับทางช่องทางต่างๆเนาะแห่มาดูตรงนี้คลิปหน้าพวกเราจะมาทำอะไรต่ออย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ
แห่มาดู
เอาไปด้วยท่า aespa หน่อยบาย
บาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บายบา
บายบาย
ชีวิตยาก
ย
บ๊ายบาย
널.